โอเคนะครับโอกาสสวัสดีกันด้วย วันนี้ก็อยู่กับผมไฟโน้ไฟกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับ แค่นี้อ่ะ โอเค สร้างโหมดแปลนสร้างไงวะ โหมดแปลนแบบพื้นเรียบเนี่ย สร้างไง จำไม่ค่อยได้เลย กดตรงนี้ ถ้ากดตรงนี้ใช่ปะ จำไม่ได้ น่าจะถูกได้ละไป อืม อืม แบตก็สอง จะเลิกเร็วนิดหน่อย จะหยุดออกคลิปเร็วนิดหน่อยนะครับ อ่า โอเค แค่มาดูทำตาม TikTok เลย อือฮึ อยากรู้ไฟเป็นสีฟ้าทำยังไง ไฟสีฟ้า เออ นี่ เห็นเขาทำประจำตรงนี้ เฮ้ย นาน เฮ้ย นานเหลือเกิน อุ้ย โอ้ย ตอนนี้ฝนตกอยู่บ้านครับ ฝนตกอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน ได้ไปแต่แถวๆบ้าน เออ ไอ้ ไม่ใช่หมดแปน นี่มันหมดซักกะลือนี่นะ เออ ทำในนี้ก็ได้ แต่ต้องหาตรงไปแต่ทำไมมันออกแหลกๆวะเนี่ย อืม ชึบ ชึบ อ่ะ โอ้โอ้ แหลก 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 เป็นไง คิดว่าอะไรไม่แหลกจังโว้ย แหลกโว้ย แหลก เออ มันแหลกจะหยุดทำคลิปนะเนี่ย รีบทำรีบ เออ นี่ไง เลิกแหลกละ นิดหน่อย สร้างตรงนี้ละ สร้างตรงนี้ละ เยี่ยม โอเค ปลบแป๊บ เดี๋ยวปรับก่อนนะ เอาปรับก่อน ปรับแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหม ได้เลยครับ เดี๋ยวปรับให้ตาม ตามใจ เออ จะปรับ ปรับให้แบบตามใจดีกว่า ปรับไม่มีพีวี โอเค ได้แล้ว เนี่ยไฟสีแบบเนี้ย นี่เนี่ยไฟสีแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีฟ้า ทำยังไง อยากรู้ทำยังไง เอาไปแยกมาจุดเหรอ ไม่น่าใช่ ไฟสีฟ้าแหม ไฟสีฟ้า ไฟสีฟ้า ใครรู้บ้าง ไฟสีฟ้า เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ การทดลอง ไฟสีต้องเอา creeper มา creeper อันไหน อันนี้เหรอ น่าจะใช่นะจุดลายขาวดำ เฮ้ย ปิดโหมด monster ไว้นี่หว่าเหี้ย เอ้ย คาใจจริงๆ ปิดโหมด monster ไว้นะ น่าจะ โอเคโหมดนี้ ได้ละ นี่ไง monster จุดไฟได้ ฮู้ เฮ้ย ได้ ได้จริงๆด้วย มันจุดได้ นี่ไม่ต้องจุดอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเสียง
กดตรงนี้ กดตรงนี้ ตามนี้เลย กดตรงนี้ กดตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ
เถิงนะ
กดตรงนี้ กดตรงนี้ กดตรงนี้เอาคลิป
เราได้ของอีกแล้ว
เอาคลิปอยู่ กดตรงนี้ อ่า กดตรงนี้ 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 ใส่ creeper ไปเยอะๆ จากนั้นก็ จุด มันจุดได้ครับ ไม่เชื่อลองดู What What the hell คิดว่าจะแตกกันฟุ้ง เออ ใช่ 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 ทำไมเราไม่ เออ ทดสอบ ตอน ตอนนั้นทดสอบเป็น เออ เป็นวง เป็นวงเหลี่ยมๆ ใส่ creeper แล้วใส่แมวเข้าไป
เราเพิ่งคงเราเพิ่งอารมณ์คงเด่นเลย
เออ น่าจะได้นะใส่ลงไปดู ใส่ลงไป ใส่ลงไปเรื่อยๆ ให้จนเต็มเลย ให้เต็ม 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 เดี๋ยวผมจะใส่แบบเร็วๆจนแหลกเลย ใส่แบบโคตรจะเร็วอะครับ อือหือ จะปิดคลิปแล้ว แบตเหลือหนึ่งแล้ว
ไม่อยู่บ้านหลังข้างล่าง
อ่า โอเค ตามด้วย creeper
อยู่เล่นเลยเขาบอก
จะลืมใส่บล็อกนี้ด้วย บล็อกอะไรเฮียไม่รู้ นี่จะรู้ มันคือบล็อกอันนี้ ทุบนี้ออกก่อน อ่า
มาม่า
นี่ใส่แบบนี้ ตามด้วยแบบนี้ อ้าวไม่ใช่ เอาปิด ตามด้วยแบบนี้นี่ ก็จะได้แบบนี้ ใส่เข้าไปเยอะๆ น่าจะพอแล้วนะมั้ง เยอะขนาดนี้ วัด เออพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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  อืม ตามด้วยแคป แมว creeper กลัวแมวครับ
เนี่ย มันบอก
โอเค นี่อ้าวผึ้งนี่หว่า
อ้าว จะต้องไปผึ่งแล้วเหรอ
อืม อันไหน อ่านี่ไง แคบ อ่านี่จริงๆด้วย creeper กว่า แมวดูครับ จะเป็น โอเคครับ เราใส่แมวไปสองตัวครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเราทุบบล็อกออก โอเค มันมันจะตามมาตามหลุม ที่ผมขุด มันจะตามหลุมมา นะครับ ผมจะใส่แมวไว้ตรงนี้ ตรงนี้ไว้ ดูว่า creeper มันจะออกได้ไหม มาดูกัน ออกเลย ออกเลยวู้ แมวกลัว creeper ไปเลย จบคลิปนี้ ไปหนึ่งสองสามอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เออ มันจะกดได้เหรอ ไม่รู้อะ